สวัสดีจ้าแม่ยายพ่อใหญ่ วันนี้มารีวิวอันไปซื้อแนวกินมาเด้อพ่อใหญ่แม่ยาย เออว่าได้หยัง ได้หยังมาแน่เออว่าได้เฮ็ดคลิปโดนขอบคุณทุกการติดตามของพ่อใหญ่แม่ใหญ่และพี่น้องทุกช่องนะจ๊ะพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่นะ เออไม่ได้คอยขวัญใจคนยากคนตลก สาวเมืองอีสานจากบ้านมานานทำงานไกลถิ่นเหมือนนกน้อยที่โบยบินจะออกหากินเข้ามาคืนรัง มาอยู่เมืองนอกใครๆก็บอกชีวิตดีจัง เพราะคนบ่เห็นเบื้องหลังชีวิตรุงรังบ่เป็นจังคือว่าว เหนื่อยท้อปนเหงาก็ต้องทนเอาชีวิตมาดามได้ผัวจนคนก็เหยียดหยามชีวิตมาดามใครว่ามันง่าย เอาพอพอพอหอมปากหอมคอเออไปไงไปไงเมื่อเนี่ย คอยไปร้านจีนเด้อพี่น้องเออพี่น้องนะฮะร้านอาหารไทยละอันได้อันแคบหมูนะฮะมีแคบหมูมีลูกชิ้นนะจ๊ะร้านจีนก็จ่ายไปเจ็ดสิบห้ายูโรนะฮะพี่น้องนะเอ่อมะพร้าวอร่อยดีนะจ๊ะ เอ่อ กระป๋องละหนึ่งยูโรสี่สิบนี่แหละพี่น้องเออห้าสิบตังค์นี่ละ เอออันนี้อันนี้ตะกี้สองสองยูโรห้าสิบนะแปดปีที่แล้วตอนนี้ หกหกยูโรเก้าสิบเซนต์แล้วพี่น้องนะเกือบเจ็ดยูโรแล้วอืมก็ได้หลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะก็จ่ายไปร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะฮะได้งอกระป๋อง ได้อันปลานิลนะฮะปลานิลโตบ่ใหญ่ดอกพี่น้องนะโตครึ่งกิโล โตใหญ่มันหมด บ่เห็นสองอาทิตย์แล้วนะฮะอันนี้ตัวหนึ่งครึ่งกิโลนะฮะพี่ยายจะมานึ่งกินชอบกินนะ เออ ก็ได้ปลากระป๋องนะฮะมาไว้ทำน้ำยาขนมจีนสองกระป๋อง เออก็อ่า มันมีอยู่นะได้ได้บักพร้าวมาสอง สองกระป๋องนะฮะ อ่าแล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้นะพี่น้อง นี่ สิบยูโรพี่น้องนะอ่า เก้ายูโรเก้าสิบเขาลดราคานะฮะปกติมันสิบสองยูโรนะพี่น้อง ปลาอินทรีเค็มนะจ๊ะเออ นี่ปลาอินทรีเค็มอ่า หลายๆอยู่พี่น้องก็ได้กุ้งนะฮะกุ้งมาโลนึงนะฮะกุ้งสด แล้วก็ได้อันถั่วงอกนะฮะ ถั่วงอก มาม่าหกห่อนะจ๊ะ อ่าเพราะมันมีหลายอยู่ อันนี้อันลูกสาวกินสาวละอ่า ข่อยมื่อนี้ละพี่น้องอังเทีย ผักพริกแห้งขี้หนูพริกขี้หนูแห้งสองนะฮะพี่น้อง อ่านี่นะฮะของทั้งหมดที่ได้มานะฮะพี่น้อง อ่ามาจากร้านฝรั่งด้วยค่ะอืม เนี่ยจ้าพี่น้อง แล้วหนู เดี๋ยวหนูหมุนกล้องให้ดูเด้อเออ เนี่ยจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารไทยเนาะลูก ก็มีลูกชิ้นนะฮะลูกชิ้นสองแล้วก็ เอ่อหอมเปรย์หอมเปรย์ผักชีไปเรื่อยนะฮะแล้วก็ ต้นหอมนะฮะต้นหอมมาสองสองแพ็คเอ้ยแพ็คหนึ่ง สองแพ็ควะแล้วก็ผักกวางตุ้งนะฮะอ๋อลืมลืม ได้บักม่วงสุกมาเอ่อ สี่หน่วยพี่น้องนี่บักม่วงสุกหน้าตาคล้ายๆอกล่องจักซีเมนต์บะดอก จักหวานหรือสมเดี๋ยวซิมนะฮะพี่น้องเออได้เท่านี้แล้วพี่น้องเนี่ยร้านจีนนะฮะ เออ ชอบมากคือปลาเค็มนะพี่น้องนะเออ อ่านี่ละนะฮะแล้วก็ อาหารฝรั่งก็มีเอ่อถั่วกระป๋องนะฮะ เนี่ยถั่วกระป๋องหนูมาไว้ทำเนยถั่วนะฮะแล้วก็ปลากระป๋องทูน่านะฮะ นี่นะฮะพวกครีมอันนี้กินขนมปังนะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลสองถุงนะฮะ ก็มีเฟรนช์ฟรายนะฮะน้ำผลไม้รวม นมสองขวดนะฮะแล้วก็จะมีสไปซ์ แล้วก็มีน้ำแอปเปิลนะฮะ น้ำแอปเปิลแฟนต้านะฮะแล้วก็มีน้ำส้ม เอ่อ ตรงนั้นเป็นน้ำส้มนะฮะน้ำส้ม น้ำส้มกระป๋องของยายยานะฮะสองเอ่อกับสไปซ์กระป๋องนะฮะ แล้วก็อัน เป็นไฟนะฮะอันนี้ถุงนี้นะจ๊ะเออ อันนี้ก็มีกล้วยนะจ๊ะมีแตงกวา มีซุกินี่ มีชีสนะฮะเอ่อชีสรสเผ็ดนะฮะ เอาให้ลูกนะฮะแล้วก็ ชีสเหมือนกันนะ ชิ้นหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะพี่น้องนะสามยูโร อ่าอันนี้ก็สองยูโรเก้าสิบสี่เซนต์อันนี้ก็สามยูโรยี่สิบแปดเซนต์นะฮะ แล้วก็มี เอ่อมะเขือเคีย อ่าโหระพา อย่างในดอก เอ่อ เห็ดแชมปิญอง อ่านี่ใบโหระพาด้วยพี่น้องโหระพานะฮะ บักแตงกวานะฮะแตงกวาบักเขียเคีย แล้วก็ไก่สเต็กนะฮะอันนี้จะมีแฮมข้างในนะฮะเอ่อมีแฮม มีชีสข้างในนะฮะนี่ไก่สเต็ก แล้วก็ เอ่อกะหล่ำปีหัวหนึ่งอันนี้เนาะอันนี้เห็นแล้วเนาะอืม นี่ก็เห็นแล้วปลากระป๋องนะฮะแล้วก็มีปลาแน่เนี่ยครีม อันนี้มาใส่เอ่อสปาเกตตี้หรือมักกะโรนีนะฮะแล้วก็ พิซซ่าสำเร็จรูปนะฮะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็เนื้อแพะยายยาชอบกินเนื้อแพะเนื้อแกะนะฮะ เออนี่เด้อพี่น้อง เอามาปิ้งกินอ้อมกินผัดเผ็ดนะฮะ เออ โลนึงนะก็ สิบห้าสิบห้ายูโรกล่องหนึ่งนะสิบห้ายูโร เออแล้วก็มี อันนี้เป็นพวกพิซซ่าแล้วพี่น้อง อันนี้ทั้งหมดร้อยร้อยแปดสิบห้าบาทนะฮะพี่น้องร้านฝรั่ง ร้านร้านร้านจีนเจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบหกบาทนี่แหละ อันนี้กระดาษชู่เฉยๆนะพี่น้อง แล้วก็อัน อันนี้ก็จะมี ปอชูโต้นะฮะแฮมปอชูโต้ อ่า กินขนมปังทำแซนด์วิชอะไรเงี้ยพี่น้องนะ แล้วก็มีขนมลูกนะฮะ แล้วก็ ชีสผง ชีสผงไอ้ไข่ปลาอะไรนะปลาเรียวเซียวเหรอ สีดำๆเนี่ยไม่รู้จักเหมือนกันลูกสาวชอบกินกับขนมปังนะฮะ ลูกสาวล่ะคอยนะพี่น้องกินเอียงดอกแปลกๆเนี่ยนะชิดแช็ก เอ่อ ขนมลูกคอยก็ เอาใส่ตู้ไปแล้วนะฮะขนมเรานั่นเราสีก เอ่อ ฉีกซองนะฮะ เนี่ย ก็เอาขนมไว้ไปโรงเรียนนะพี่น้องเออ เนี่ยเอาไว้ไปโรงเรียนอ่านั้นอ่าลูกสาวเอา เลี้ยงแล้วนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เออได้เท่านี้แล้วพี่น้อง เออเงินสองร้อยกว่านะฮะ สองร้อยกว่ายูโร แล้วก็มีอันช็อกโกแลต สองร้อยกว่ายูโรก็ประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะ เออเก็บหมื่น อ่า ประมาณแปดพันเนาะ เจ็ดแปดแปดพันกว่านะฮะพี่น้อง ต่ออาทิตย์นี้ถือว่าถึกแล้วนะฮะพี่น้อง เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วซื้อหลาย นี่ละพี่น้องแนวได้นะฮะ อ่า ชีวิตรายวันชีวิตมันแพง อืม <laughs> ชีชีวิตแต่ละมื้ออ่าบางทีมันเหงา อ่ามันมืดแล้วนะพี่น้องอ่า ทุ่มนึงแล้วอ่าขอยไล่สดเราก็ไปซื้อกับเขาเลยละพี่น้องพี่น้องเนาะ ก็ ขอบคุณหลายๆนะฮะสำหรับทุกคอมเมนต์อ่าถ้าขอยไปซ่าแน่ก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออ่า เวียกหลายงานหลาย ขาก็บ่ดี หลังก็บ่ดียายจ้านะพี่น้องอ่า สู้ไปแล้วนะพี่น้องข้าวของแพงค่าแรงคอเก่า นะฮะก็ ขอบคุณทุกช่องทางใจขอยก็ไม่ได้ลงคลิปอันหลายมือเนาะ พอดีไล่สดแล้วว่าสิเอา พี่น้องไปเมืองน้ำละแต่ว่าข่อยเป็นคนเสียงดังนะ เออ มันบ่สะดวกในการเว้าของข่อยนะเวลาข่อยไปแต่ว่าก็พาไปบ่อยแล้วนะพี่น้อง ก็เลยเอามารีวิว ให้พี่น้องเมืองข่อยก็ยุ่งสิละอ่า สู้ๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปซ้ำน้ำมาก่อนก็ทันได้ล้าง <laughs> ล้างมือก็ไปหาเพื่อนประทันได้พี่น้องงานข่อยหลายๆนะฮะ ช่วงลูกข่อยเปิดเทอมข่อยสิยากจักหน้อยนะฮะพี่น้องเพราะว่า งั้นข่อยย่างมื้อละแปดรอบส่งลูกรับลูกมากินข้าวบ้านสินะเออข่อยก็เลยบ่ค่อยมีเวลา เออได้ตอบคอมเมนต์นะฮะแต่ว่าข่อยไปเรื่อยๆของข่อยนะอ่า มื้อละเก้าช่องสิบช่องข่อยก็ไปนะไปเมืองหนังขายยายพี่น้อง อ่าไล่สดข่อยกับเขาแน่ย้ำข่อยว่างพี่น้อง ถึงเงินกวาดบ้านถูบ้านทำงานบ้านทั้งรับลูกรับส่งลูกเนาะถ้าปิดเทอมแล้วก็สิมีเวลาสินะ อ่าช่วงนี้ไปได้เท่าไรก็สำนันเนาะพี่น้องเนาะเออกำลังใจก็ขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี ทั้งนอกนะฮะเอ่อ เอฟ ซี ที่อยู่ข้างนอกนะฮะท่านผู้ชม นะจ๊ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านนะฮะก็ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจในไลฟ์สดในคลิปช็อตในคลิปใหญ่นะฮะเออขอบคุณหลายๆนะคะ คลิปนี้กับซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้ออืมพอกันไลฟ์สดพอกันไหมเด้อพี่น้องพอกันในคลิปเด้อ ขอบคุณหลายๆนะคะอ่าบ๊ายบาย